วันนี้ก็ผมเอง I want2play geam ครับกับ
เอียนโมบ้าครับ อ๋อใครเนี่ยใคร
เอียมโมบะกับใครครับ
ซีโซ Channel ครับ
แล้วคุณปีโซเชนคุณต่อไปคุณคุณชื่ออะไรครับ
The Dark of God นะครับผมช่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมครับ
ใช่แล้วครับ เราก็จะมาเล่นเกมที่ดังที่สุดในนี้แล้วครับ มาครับมาเริ่มเกมนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Among Us นะครับ
ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดีนะครับผมเป็นคนดี ใครวะเนี่ยเนฟเดอะเกม ฮะ
ผมไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะคุณ
ห้องไหนครับผมจะไปห้องช่องวงจร
ผม เฮ้ย ผมขอไปด้วย ผม เมื่อกี้ผมก็ว่าจะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า ผมเจอคนตาย ไอ้แรงครับคุณคนสร้างแบบเลยผมเป็นต่อหน้าต่อตา
มึงตายเหรอภูมิ
คุณแม่ครับผมเห็นผมส่องส่องกล้องวงจรปิด เวฟคุณเวฟครับ
เวฟเอ็งโดน
ผมเห็น
เอ็งโดน
เห็นต่อหน้าต่อตา เวฟเหรอเวฟเหรอ คุณเวฟ โอ้ย คนสร้างแบบแน่ๆถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นเดี๋ยวผมย้อนไปให้ดูนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มันเป็นด่านที่โคตรเด็ดเลย โอ้รักไหนแตกครับทุกคน
เวฟ
รักไหนแตก คุณบูเนี่ยออกเอง อะไรครับ อย่าบอกครับอย่าบอกครับอย่าบอกผมจะไม่หลุดครับ
ถึงเวลาแล้วครับ ลาก่อนนะครับคุณเวฟไซโยนาระ
ใจเย็นนะครับคุณเวฟบ๊ายบาย คุณเวฟแน่ๆผมเห็นน่ะ นั่นไง ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลยผมส่องกล้องวงจรปิด
ก็นะฮะผมไปก่อนนะครับ
ผมไปดีกว่า
ภูมิมาช่วยคุณภูมิครับมาช่วยผมซ่อมไฟนะครับผมรู้สึกไม่
ผมกำลังซ่อมไฟครับ
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเดี๋ยวผมผมขอไปอยู่ใกล้คุณครับ ไม่ผมไม่ได้เป็นนะครับผมพนันได้นะครับผมไม่ได้เป็น
โอเคครับผมซ่อมไฟให้นะครับ อ้าวยังนี่
มันยังไม่ได้ครับมันยังไม่ได้
เอาได้แล้วครับได้แล้วได้
โอเคได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเคครับผมอ้าวทำไมไม่ได้อีกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆาตกรตัดอะไรนักหนา โอเคครับได้แล้ว
เค เอ้า
ได้อ่ะ
เออ
อ๋อเพื่อนเรามันอ๋อ
นี่ไง
หนึ่งในนี้มันฆาตกรแน่เลยว่ะทุกคน
ผมก็
หนึ่งในนี้มันฆาตกรแน่ใครวะ ใครวะผมกลัวนะผู้ชมเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยโอเคโอเค
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะคุณใครก็ได้ช่วยผมด้วย
โอเคโอเค
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย
ผมไปส่องกล้องวงจรปิดต่อดีกว่าเอ้ยเอ้ยฟ้าที่ใครฟ้าที่ใคร ผมไปดีกว่าใครวะ อ๋อสวัสดีครับคุณเซียนทีวี
ตอนตอนนี้ผมเพิ่งซ่อมไฟเสร็จครับ
ใคร
เอ้ย
สีขาวสีขาวทุกคนสีขาว
เวฟเวฟตัดไฟหรือไงฮะ
สีขาว สีขาว
ไม่ฆาตกรมันตัดไฟได้
สีขาวท่านผู้ชม
ไม่ว่าเวฟจะตายหรือไม่ตาย
สีขาวท่านผู้ชมสีขาวไอ้หน้าหมี สีขาวผมเห็นคุณนอนกินคุณสี สีขาวทุกคนสีขาว
ว้าย
สีขาวคนสีขาว
ไว้ไว้ไว้
ไว้ครับพี่
ไว้ครับ ชัวร์เลยครับไว้
ผมเห็นผมเห็นต่อหน้าต่อตาผมเห็น
คุณยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ผมยังไม่ตายครับผมเป็นเจ๊เอียงสีแดง
ถ้างั้นคุณก็ถ้างั้นสีขาวก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คุณขาวคุณแสดงความบริสุทธิ์ของคุณออกมาคุณแสดงออกมาไอ้หน้าหมี
มันใส่ยับเลย
ถ้ามึงไม่แสดงออกมาสีขาวแน่ผมเห็นคุณผมเห็นคุณ
อืม
คุณสีขาว ไอ ซี ยู ไว้
เรียบร้อยครับสีเฮ้ย
สีขาวเป็นคุณได้แล้วได้แล้วคุณได้แล้ว สีขาวถูก
แตกหนึ่ง สวยด่านต่อไปนะท่านผู้ชมว่าผมชนะแล้วครับด่านต่อไป โอ้โห ไม่เอานะ
เป็นคนดี
ผมรู้สึกเหมือนผมไม่ปลอดภัยอะคุณ ผมรู้สึกเหมือนผมไม่ปลอดภัย
ผมจะรีบกดปุ่มอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด
โอ้ยทุกอย่างเล่นแบบกด
น็อตมีคุณอย่าเข้าใกล้ผมผมไม่รู้สึกปลอดภัย
คุณก็รับสีนะ
รู้แล้ว อะไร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 ครับอะไรครับเอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
เอารับสีเลย
โอ้น็อตมีท้าทำหน้าเหรอเพื่อจัดไป
เอาหมดเลย
หน้าแตกแน่หน้าแตกแน่
อ้าว
อยากตายหมดเลยหมดเลย
โอเค
ให้คุณเวฟไม่ตายก็ได้
เรียบร้อยครับ
ผมเป็นวิญญาณ
อืม
จังจังโอ้
เว็บ
ต่อไป
เว็บมึงไม่ใช่ impostor แล้วมึงอยากจะตายหาพ่อง
โอ้ชิปโป้ชิปโป้คนนี้ต่อไป นัดมีนัดมีนัดมีตามไปชีวิตนัดมี
เฮ้ยแสงแสงแสง
ใคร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 
ผมไม่รู้แสงอะไรอ่ะลงมา
ไอ้มันมันมันแน่นอนมันแน่นอนมันมันมัน สีส้มนะคะสีส้มสีส้มมันปิดสีส้มมันปิด อ้าวคุณรู้ได้ไงครับคุณรู้ได้ไงครับ สีแดงปิดสีแดงปิด
ผมไม่ได้ปี
ส้มแล้วส้มส้มส้ม
ซ่อมนะครับซ่อมนะครับ
ตัดมีคนตัดมีคนตัด
ผมไม่ได้ตัดนะ
สีแดงสีแดง
ผมไม่ได้ตัดจริงๆผมก็แค่พวก
สวย
โอเค ไม่เก็บกลุ่ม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  กดปุ่มไว้กดปุ่มไว้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ไม่ยุ่งกับพวกคุณเลย
ทำ quest
ภูมิผมเชื่อใจคุณนะครับ ผมเชื่อใจคุณว่าคุณไม่ได้เป็นฆาตกร
ครับเอ่อ
ผมเชื่อใจคุณนะภูมิ
ตายโอ้ยมันตายอ่ะใครตาย
โอ้ ทรยศ ทรยศ
น้องมีตายน้องมีตายผมนี่แหละเป็นคนบอก
โอ้ ชัดเจน ชัดเจน
ทางเอาคนหรือเปล่า
เราจ้า
ทางเอาคนหรือเปล่าวะ
เราจ้า
ภูมิมึงน่าสงสัยปะภูมิ
ผมไม่ได้
E L E L E L E E L
เจ๊เจียนไม่ได้เป็น
ผมไม่เชื่อใจคุณน่ะ
ไม่ได้เป็น
โอ้
ผมไม่เชื่อใจคุณ
ดูก่อน ตะกี้นี่
แดกหนึ่งไปดิครับ
ผมเรียนเป็น
โอเคครับด่านต่อไปเลยครับ ผมว่าผมผมมั่นใจแน่นอนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นครับ
ไม่ไม่
คือผมไม่ได้เป็นน่ะ ผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เป็น
เพื่อนดอกอ่ะเพื่อนดอกอ่ะ
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เป็นนะครับ
เพื่อนดอกอ่ะ
ผมมั่นใจเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้เป็นนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เป็นนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผม
ห้าม
ให้ชี
V N P O R O
ไม่ได้เด็กนะนะมึงเปิดมาอย่างเงี้ย
เอ้า O R Q
ไอ้มึงตกลงพื้นไป
ตรง
อ๋อโอเคโอเค
อ้าวมันเริ่มเกมแล้วเพื่อนขอโทษด้วย
ไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม
โอเค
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 น้องมีค่ะทำแบบนี้
คุณอย่าเพิ่งทำ quest เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
โอ้ยผมแหลกคุณ
quest ขึ้นครับผมท
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมแหลกกับคุณ
โอเคผมอยู่กับคุณนะ
ำโอ้ยไม่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยผมแหลก
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
ไอ้น้ำเงินเหรอ
แม่งกูทำไมข้อน้ำเต็มเลย
ว้าว
ชัดเจน
โอ้
โอ้โห
ผมเชื่อใจคุณครับ
ไว้เอ๊ะอะไรนะบูบูวู
นี่ไงบลู
ก็เป็นไร
เอาเอาบูแบบบูเข้มอะดักหัวดักบู
เริ่มเริ่มแล้ว โอเคโอเคค่ะไอ้กูค่ะไอ้กู
แม่คุณทายบู เอาซ้ายเอาซ้ายได้เอาโอ้โหโอ้โห
โอ้เต็ม
โอ้ผมพิมพ์ไปพิมพ์มาเอากันหมดเลยตะกี้นี่ผมเห็นมันมุดลงมาจากโค้
ไอ้โก้ไอ้ลงด้วยมึงเป็นคน
จริงผมเห็นมันลงมาจากโค้
ผมไม่ไว้ใจคุณแล้วครับ ผมไม่ไว้ใจคุณ
เอาผมนี่ผมเลย
แน่เลยอ่ะ
กดปุ่มแดงหมดผมเลย
ไม่ คุณซี คุณซีอย่าครับ
เวอร์ใครเวอร์เวอร์
ผมไม่ไว้ใจคุณนะคุณซี
ผมส่องกล้องวงจรปิดกับคุณเวฟอยู่นะครับ
อย่าทำร้ายผมนะครับ
ผมไม่ได้เป็น
เฮ้ยใครวะ
สีม่วงใครอ่ะ
สีม่วงเพื่อน สีม่วงมันอยู่ใกล้เรา
สีม่วง
โอเคผมจะไม่ออกความคิดเห็นแล้วต่อไปนี้ผมจะส่งคืนนะ
เฮ้ยผมมันก็เริ่มมีอ่ะ
อ้าว โอ้โห เปิดของ
โอเคมา
ผมเห็นผมเห็นสี dark dark blue มัน dark grey
สีดำดำเหรอคุณสี
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมกลัวนะฮะ
dark
บอส
ผมโดนค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีที่กดปุ่มกดปุ่มแล้วผมจะบอก
ไม่ดีกว่าผมไม่บอก
ไม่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 อย่าบอกอย่าบอกไม่
ดักบอลหรือเปล่าคุณ
มันฟังคำพูดของคนตายแล้วได้หรือยัง ไม่ได้มันฟังคำพูดคนตายไม่ได้
ดักบอลหรือเปล่าคุณเฮ้ยดักบอลหรือเปล่า
เว็บตายอยู่ไหนวะเว็บตายอยู่ไหนวะ
ดักบอลคุณแค่กัน
โอ้โห ข้างในนี้เพชรด้วย
ที่มีที่ที่เราชอบมีลูกโป่งอยู่ข้างบนหัว
ที่ไหนวะคุณ
ไหนวะ
ที่ที่มีลูกโป่งอยู่บนหัว
ไหนวะเว็บตายอยู่ไหนวะ นี่เราว่ามีคนตามฆาตกรตาม
ไอ้ดักอ๋อรู้เลย
ใครอะคุณ ใครอะคุณ
ผมว่าผมผมสงสัย
ใคร
เออผมสงสัยอะไรเนี่ย
ใครไม่ได้ทำเชื่อผม
ยังตกใจคนสองคนนะคุณ
เดี๋ยวผมจะคิดก่อนแล้วกันหลักฐานหลักฐานไม่แน่น
คนสีบอกคนสีกางเกงในสีคนวันคนวันอาทิตย์ทำครับครูคนวันอาทิตย์ทำทำฆ่าผมครับครูคนวันอาทิตย์ครับเฮ้ยคุณแน่ใจเหรอ
คิดว่า ใช่ครับมันฆ่าผมเมื่อกี้
อ๋อ
ฆ่าขาเขา
คิดว่าผม
จอผิด
คิดว่าผม
เมื่อกี้ผมเดินผ่านผมหัวผมเละเลยครับ เมื่อกี้กูเดินผ่านเวทีแดงเดินออกจากห้อง security
โอ้โหคุณแน่นอนสีแดง
สีแดงผมเห็นผมเห็นผมมันเตะผมแล้วก็ชักปืนยิงหัวผมเละ
ไม่มันเป็นการสมมาก
เวฟจะ spoil แบบนี้ดิ
เฮ้ยใครก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวคุณอยู่ตรงนี้รอนะ
ระวังคนที่เป็นสีแดงด้วยนะ
ผมระวังอยู่
สีแดงอยู่ไหน
โอเคโอเค
เอ๊ะสีแดงสีแดงสีแดงมันอยู่กับผมสีแดงมันอยู่กับผมสีคนที่สีหน้ามี
เฮ้ย
หัวสีแดงครับ
เดี๋ยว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 
เอ๊ะทำอะไรอยู่
หลักฐานไม่แน่นหลักฐานไม่แน่นหลักฐานไม่แน่น
ทำอะไรอยู่คุณอ๋อเล่นเกมอะไรอันนี้เหรอคุณ
ใครที่มีสีแดงๆตอนนี้มี
ใช่เจ
ดูน่าจะมีคนตาย เดี๋ยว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 เราแอบตรงนี้เดี๋ยวเราแอบ
นี้
นั่นไงนั่นไง
สี สีแดงชัดเจนเลย
ชัดเจน
เจ๊ผมขอคนอื่นนะ เจ๊เย็น
เฮ้ย
พิมพ์บอกมันด้วยเวท
อ้าวคุณแน่ใจเหรอเจ๊เย็นขอถามหน่อยเจ๊เย็นขอสัมภาษณ์หน่อยคุณคิดว่า
เวท
อะไรครับ
สีแดงครับแดง
คุณครับ I want to play geam
เว ทสีแดง
ว่าสีอะไร สีแดงเหรอครับ
เลดเลดเลด
คุณคนสร้างห้องครับคุณคนสร้างห้องครับ
สีแดงครับผมมันฆ่าผมฆ่าสีแดงครับผมมันเอามันเอาสีสี
ครับแล้วเป็นแบบผมคุณคิดว่าสีอะไรอ่ะอ๋อผม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อ
นั่นไง นั่นไงชัดเจน
มากับพันสีม่วง ดักเว็บ กับตันเธอเป็นไหม
dark web ผมว่าคุณไม่ควรจะตามผมมา
ออกซิเจนออกซิเจน เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุณลงล่างเลยคุณลงล่างเลยเดี๋ยวผมไปห้องเลย คุณลงล่างเลย
เฮ้ยสีอะไรวะผมเห็นคนลงพ่อสีดำหรือเปล่าสีดำหรือเปล่า
อาจจะใช่ หรือไม่คนที่มีผ้าผ้าเหมือนลิงสาบ
ตอนนี้ผมทำ quest เสร็จหมดแล้ว ใครก็ได้ไปรีบไปซ่อมตรงนั้นดิ ใครก็ได้รีบไปซ่อม
ผมสงสัยด้านไหนอ่ะ ผมสงสัยด้าน ลองลองลอง
ดักเลยผมเห็น
ด้านไหนอ่ะผมสงสัยด้านไหนจริงๆนะ
ผมไม่ใช่หนูกับพี่พอแล้วครับผมเห็นดักไหนผมพ่อครับผมผมขนาดข้ามมันตาย ผมคิดว่าผม
ผมว่าด้านไหน
เออดัง ดังไหนเปล่า
ผมนี่แหละเป็นเอง
อ้าวคุณเป็นเองเหรอ
เออผมเป็นเอง
มาเรียบร้อย
ผมเองเลย คุณคุณเอียงลงมาครับผมมีอะไรจะบอก
อืม
โอเคสำหรับวันนี้ผม นี้นะครับผม bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เพลงเกมนะครับ
เดี๋ยวอีกรอบนะครับ
ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์
เดี๋ยวอีกรอบ ขี้ไหลมาแล้วจ้า
เกมมาแล้วก็มีออก
ใครอ่ะ
ซีบีออกหลุด ซีบีหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่อะ
ธรรมดา
เดี๋ยว ไม่นะ
มึงกดไลค์ช่องพวกกูด้วยหน้าหมี
ใครกดวะ
ไอเวฟกด
เวฟ
เฮ้ยสองคนเลย
ไม่มีใจ
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ขาวแน่แน่ขาวแน่แน่
เฮ้ยข่าว
ไม่ได้
ไม่มั่นใจอ่ะเว็บ
ไอเตอร์หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไอ want to play geam มาฝาก
ไม่
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงมั่นใจเหรอเว็บ
ไม่ไม่
ถ้าเกิดกูเลือกแล้วมันไม่ใช่ มึงมึงจะโดนเป็นคนที่สองนะเว็บ
กูจะแล้วกูจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ดูนะ
สีอะไรนะเว็บ
สีขาว
กูน่าจะโหลดนี่ไงกูโหลดละ
กูจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ดู
อืม
เวฟไม่ใช่เวฟไม่ใช่
กูรู้อยู่ไอ้
ไอ้พวกไอ้พวกคนโง่ เวฟ เวฟ เวฟคุณไม่ใช่แต่เราคัน
เอ้า เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปซ่อมเองครับ
I want to play game.
อะไร กู
เฮ้ยคุณหรือเปล่า
ไม่ด่ากูรัวเลยเนี่ย ศูนย์หก แปดหกเค โอเคผมซ่อมเสร็จแล้วคุณ ผมซ่อมเสร็จแล้วครับ
นี่เปลี่ยนแบบบ้างไหมเปลี่ยนแบบบ้าง
เออเปลี่ยนแมปก็ดีนะครับ
ถ้าถ้าพวกมึงเปลี่ยนแบบกูว่าจะถ่าย
เดี๋ยวผมขอ หา quest ทำก่อนนะฮะ
กูถ่ายวันละสิบตอน
ทำไมผมเอ้า ใครโกรธอ่ะ
โอ้ย
สีแดงครับสีแดงคุณกดทำไมครับ
แดงกัดแดง
ฮะ
กัดแดงกัดแดง
ข่าวปะ
แน่จากชื่อมันแล้วเอสคิลเลอร์
กูไม่ได้เป็นกู
กูบอก
พวกคุณคิดว่าใครครับพวกคุณคิดว่าใครครับ
คิดว่าแดงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
พูดมาเลยครับสีอะไรครับ
เฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง
สีอะไร สีอะไรครับบอกมาเลยครับ
เฮ้ยน้ำตาลหรือเปล่า
ผมคิดว่าสีแดงนะ
ผมคิดว่าสีน้ำตาลเฮ้ยน้ำตาลเปล่าวะ
เดี๋ยว น้ำตาลนี่ผมนะครับใจเย็นครับน้ำตาลผม
น้ำตาล
ก็เห็นก็เห็น
ใครครับใครครับบอกมาครับ
ผมคิดว่าแดงนะเอาเลยแดงแดง แดง
M X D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 
ไอ
ผมคิดว่าแดงอะ
ไอเชี่ยมึงจะทรยศเพื่อนไม่ได้ไอ้สัตว์
ผมคิดว่าแดง
ไอซีมันบอกว่าเด็ก เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันเป็น ถ้าเป็นนี่คือเกตเล็ก
เฮ้ยใครอะไรใครใคร
เกตเล็กโว้ย
เฮ้ยไอเตอร์หรือเปล่า
ไม่
หัวแอกแตกเลยมึง
ไอสัตว์
ไปดูกล้องวงจรปิดดีกว่า เอ๊ะผมว่าคุณ คุณ I want to play geam น่าสงสัยสุด
ผมไม่ได้เป็นคุณ
เฮ้ยน่าสงสัยอ่ะคุณ
เฮ้ยเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะถ้าว่าใครโดนฆ่าอย่าอย่าพูดนะ
เอาใคร โอ้ โอ้โอ้โอ้แมน ตอนนี้ผมกำลังรออยู่นะครับ
ผมอยากกระดิ่งมากเลยอ่ะ
ผมรออยู่นะ
เร็วเร็วเร็ว
ถ้าคุณไม่ช่วยพวกเราจะตายกันหมดผมรอคุณอยู่
ขอแชร์คำ
คุณเห็นอยู่ใช่ไหมมันเหลืออยู่สิบวิ โอเคผมว่าไม่มีใครน่าจะรอด โอ้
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 คุณโคตร
มึงไม่ไม่ยอมช่วยกูไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรสิ มึงอย่ามึงอย่า
กดใหม่นะห้ามบอกกันนะเว้ยไม่งั้นมันจะไม่หนุกเว้ย
เฮ้ย
ใครวะ
คนแน่เลยว่ะ
อะไรกูไม่ได้เล่น
ไม่
ไม่ไม่ไอเติมไม่ใช่
มึงก็ใจเย็นๆนะไอ้สัตว์กูไม่มึงไม่ได้เป็น
ผมสงสัยคุณสุดแล้วอ่ะ
มึงแม่งก็ด่ากูรัวเนี่ยไอ้สัตว์
ไฟดับอ่ะ
เฮ้ย
ไฟดับ
ใครปิดทางให้กู
ฮะ
ไฟดับไฟดับ
เอาใครปิด
ใคร
กูแม่งอยู่ตรงนี้นะไอ้สัตว์แล้วกูจะปิดได้ไงกูถามก่อน
ไม่มันปิดได้เตอร์
กูปิดได้ก็จริงแต่กูไม่ได้เป็นคนปิด
ถ้าใช้ถ้าใช้ skill คนฆาตกรมันปิดได้มันปิดได้ทุก
อ้าวปิดแล้วเหรอ
เออมันก็แม่งไม่มีใคร
เอาแล้วไอ้ภูมิหายไปไหนวะ
แล้วแม่งใครซ่อมไฟวะกูแม่งไม่รู้เรื่อง
ไอ้ภูมิเป็นเปล่าวะไอ้ภูมิบอกว่ามันโดนขังไม่ใช่เหรอ
นี่ไงภูมิใช่ไหม
แล้วมันมาอยู่ตรงนี้
ช่างแม่ง กูเป็นกูว่ามึงแปลกๆภูมิกูรู้สึกเหมือน
บอกก็ว่าอย่างนั้นแหละแม่ง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงแม่งบ่อยเกินไปแล้วอีออกซิเจน
เฮ้ย
ดาร์กไนท์ดาร์กไนท์มึงแปลกๆมึงแปลกๆนะดาร์กไนท์
ทำไมไม่พูดกันเลยอะ
ดาร์กไนท์มึงแปลกๆเดี๋ยวผมฟ้องตรงนี้เองครับ ผมไม่ผมไม่ค่อยเชื่อใจคุณดาร์กไนท์
เก้าสี่
โอเค
ได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เออโอเคโอเค
เขาบอกว่าพวกพวกผมยังรอดตายอยู่ครับ
ได้
ไม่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  ตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องแล้วนะครับว่ามีใครบ้าง
คุณกดได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
กดอะไรครับ
ไม่
เอ้า
ใครกด
ว่าค่าสีแดงเถอะสีแดงมันน่าสงสัยอ่ะ มันกดอ่ะ
กูแม่งไม่ได้เป็น
สีแดงนะกูว่าสีแดงอ่ะ
แม่งไม่ได้เป็นไอ้สัตว์มึงเชื่อกูหน่อยไม่ใช่ว่ามึง
ผมจะพิสูจน์พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนตาคนที่ผมว่าไอ้เตอร์
ผมว่าสีแดง
ผมไม่ได้เป็นจริง ๆ คุณ ไม่งั้นผมจะล็อกประตูได้ไงถ้าเกิดผมล็อกประตูผมจะฆ่าสีขาวข้างในเลย
ผมจำได้
มันก็มุดคอคางไม่ได้แต่มันไม่ได้มุด
ไม่ใช่แค่สีขาวที่โดนล็อกผมก็โดนล็อก
จริงเหรอ
ผมก็โดนล็อก
อ้าวมึงโดนล็อกแล้วมึงออกมาจากข้างนอกได้ยังไง
อ่ะมันก็แล้วก็อันนี้แล้วไงฆาตกรมันก็โดนล็อกเองได้
ใช่ฆาตกรมันโดนล็อกเองได้แต่แต่กูไม่ได้เป็น
ผมว่าคุณแน่เลยอ่ะ
กูไม่ได้เป็น ถ้ามึงไม่เชื่อกู
เอ้าแดงมึงไปแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
ทำไมสีเหลืองกด I am ผมว่ามึงแน่เลย
กูไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ว่าไม่ใช่
แต่น่ารำคาญ
ว่าไอ้เตอร์
กูแม่งไม่ได้เป็น
ไป
กูแม่งไม่ได้เป็น
หายเลยอ่ะ
แม่งมึงก็มีแต่ด่ากูเนี่ยไอสัตว์ มึงได้ถามกูก่อนไหมว่ากูเป็นหรือเปล่า เฮ้ยเฮียซีมึงไม่ต้องมาพูดได้ มึงพูดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงทำให้ มึงรู้หรือเปล่ามึงจะทำให้คนอื่นไม่สงสัยกูเนี่ยไอสัตว์
ว่ากูเป็นเหี้ยไงล่ะ
กูเกลียดมึงไอ้ ทำไมกูมองไม่เห็นเฮียอะไรวะ
สีขาวมันตามผม
เอ้ยซีมึงจะกดหน้าจอกูทำไม
อย่าอย่าอย่า
มึงมึง มึงไอสัตว์มึงห้าม
จะไปทำภารกิจของ
ไอ้ไอ้เหี้ยใครกด
ดักไงกดทำไมอ่ะ สีขาวไล่ติดตูด เหี้ยสีขาวไล่ติดตูด
ทุกคนครับผมไม่ไว้ใจวอเตอร์ครับผมผมไม่ไว้ใจวอเตอร์
ผมไม่ไว้ใจสีเหลืองเฮ้ยผมไม่ไว้ใจสีขาวมันก็ไม่เปย์เลย
กูกูไว้ใจมึงเพื่อนกูเชื่อใจมึงว่ามึงไม่ได้เป็น
แต่ผมไม่เชื่อใจวอเตอร์ครับผม
ผมโดนผมโดนไล่ติดตูดมาเลยเว้ยบอกไอ้ขาวไอ้ขาว
โอเคผมเชื่อคุณ
โอ้ย
ผมเชื่อคุณคุณดักไหน
ขาวไอ้ขาวเลยแม่งร้อยตูดมึงอยู่เนี่ย
ไปไหนมันก็เดินตามผม
เอาขาวเอาขาว
อืมกูอยากขาวแล้ว
เอาเลยเอาขาวเลือกขาว
ไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
ไม่ใช่หมอเตอร์ไม่ใช่หมอไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยจบเลย
ชีวิตกูจบ
จบเลย
ก็บอกแล้วไอ้เจ้ามึงอะเป็น
โอเคนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะชอบว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ
มันขี้โกง
บ๊ายบาย